สอดมันเข้าไปแล้วก็งัดมันขึ้นมา โป๊ะเรียบร้อย ตาเกือบบอด และที่เราต้องเอามาแก้ไขไอ้เจ้าแผ่นฟิล์มสองอันนี่ตามันก็จะเป็นฟิล์มแบบนี้
จอ ด้วย นั่นแหละ
มันเรียกว่าฟิล์มโพลาไรต์นั้นเอามีดคัตเตอร์มาเซาะแผ่นฟิล์มเดิมออก
ก่อนก็ ไงหน้าตาข้างในมันเป็นแบบนี้
แตกลายงาอย่างกับป้าวัยแปดสิบ
และก็จิ้มแผ่นฟิล์มด้านหลังมันออกแผ่นฟิล์มด้านหลังมันไม่เหมือนกันนะเป็นสีเงินเงินแข็งๆหน่อย
ออก จะ รู้เหมือนกันว่ามันเรียกว่าอะไร
แต่ก็ไม่ใช่ปัญหาสามารถใช้ฟิล์มเหมือนกันได้เลยไปก็ทำการขัดขัดถูๆให้มันสะอาดก็แปะแผ่นฟิล์มใหม่ของเราลงไปและนี่ก็เพิ่มด้านหน้ามันออกด้วยนะฟาบลอกจากนั้นก็ประกอบมันเข้าไปเหมือนเดิมตอนนี้เล็งดีๆนะมันใส่ยากโอ้นะยากจริงๆมันก็อ่อนเหลือเกินแรงก็งอ
เรา ต่อ แล้ว ไป ขั้นเดิม โม ขา แรง เบา
ก็ไม่เข้ากันโถเอ้ยชีวิตพอมันประกบกันได้แล้วเติมตะกั่วล็อกหัวท้ายไว้ก่อนจะได้ง่ายในการลูดเข้าใจไหมนี่ก็เป็นเคล็ดลับสำหรับมือใหม่นะเลยก็คือฟลักรูดมันเยิ้มกันไม่ข้างนึงเลยพอเสร็จแล้วก็เลงตะกั่วลงไปได้เลยรับรองจากนั้นก็รูดเก็บงานอีกทีหนึ่งดูดูดูนะเด็กๆทั้งหลายคือเคล็ดลับในการบัดกีใจไหมว่าทำไมเขาเชื่อมกันสวยจังเลยลับมันอยู่ที่ฟลักนี่แหละเข้าใจบอไม่เชื่อลองดูแนวบัดคีได้เลยของใหม่ออกโรงงานมายังไงอย่างนั้นแหละงงเป็นไก่ตาแตกเลยแหละและต่อไปอย่าเพิ่งประกอบให้ไปทำการ
อีก และ ก็ ก่อน อัน ขาดไม่ได้ รูด และ และ รับนอน นี่ แปลก เคล็ด ถ้า ยังเลย มอง สิ
test ก่อนในการนำจอไปเสียบกลับไปที่เดิมแล้วทำการบิดกุญแจและนั่นแหละครับท่านผู้ชมงานในการแก้ไขจอของนี้ก็ไม่ต้องลุ้นน้ำมันหมดกลางทางแล้วนะ
เข้า และ ผล ของเรา อาจจะไม่เรียบร้อยเท่าไหร่แต่เห็นตัวหนังสือเป็นและ
พอ